เอเงียบปะ
เอ๊ะมีเซียตันเซียตันเซียตัน
ที
สีเยอะตัน
ลืมอ่ะลืมล่ำอ่ะ
โดดเหรอ
เข้าแล้วเข้าแล้ว เฮ้ยระวังลูกซอง พี่ระวังลูกซองพี่
เอาพูดคนเดียวตั้งนานลืมเปิดไมค์
อ้าว
อ้าวไม่ทำเงี้ย
ระวังลูกซองพี่
วาง
โอ้โห
เอาซีทีใกล้แล้ว
โอ้ย
โอ๊ย
ไม่คิดว่ามันอยู่ขนาดนี้
โอ้โดน ระวังไอ้นั่นตัวนึงนะ
โอ้ยโอ้โห
โอ้เอาไปตายได้ไงวะ
วอเตอร์ฟอล
ก็เบื่อด้านในแล้ว
อ้าว
เอ
โอ้ยโดนสตันอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงที่อะไรเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห
ได้แค่เนี้ย
กำลังไปกำลังไป
ประตูเปิดนะ เฮ้ยคม พี่ไหมพี่
เอ้ยอย่า
ระวังสแตนนะพี่
อะไรสองตัว
สองตัวสองตัวสองตัวเลย
สองตัวเลยมีหลังประตูกับในที ในซ้ายกับที
สวย
สไปน่าจะอยู่กับมัน เก็บปืนได้นะ
ในซ้าย
โอ้โหยูดีฟอล
ในซ้าย
เออ
เกิดพี่
เอาเด
โหดจัด
โตเลย
ยี่ไม่โดนระเบิดใส่พี่
โอ้โห
โอลีชีต
เฮ้ย
ห่วย
เอา มีเหรอ
โอ้โห ฮัลโหลช่วยหน่อยดิ
โหไม่โดนอ่ะ
เอาตัวหน่อยดิโอ้แม่งสองตัวสามตัว มีเลดโลมากเลดโลมาก120เลด 120
โอ้โหแม่งยังยิงกูได้
โอ้
อ้าวแต่ใน
อีก
โหพี่ไม่โดนนะ
อุ้ย
อยากยิงอดทนก็พอแล้วแบบ
ผิดทัน
เอ
ไม่มีสมองก็ได้
เอ
เอสโมก
พี่ต้องผมก็ว่าแล้วนะ
เอกระโดด
เก็บพี่ ผมก็ไปเอ เข้ายัง
โอ้โดนตัน โอ้โหโดนตัน สองตัว
ข้างบนผมโดนสโมองพี่โอ้ยโดนแฟดโดนแฟด
สมองครับปะ
โอ้โห127
อีก
80 80ครบ
เฮ้ย
แม่งกูเจอแต่อะไรวะเนี่ย
เอ็นตัวเดียว
สวย โอ้อุ้ย
เฮ้ย
ไม่มีปืนนะ เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
โห
เอ็นท
โอ
ผมมันีออกมาแล้ว
้ รู้แต่ว่ามันดันนะแต่ไม่รู้มันอยู่ไหนอะ
เอ
หลังหน้าบี
พีแดชมีแฟดโอ้โดนแฟด
หน้าบีตัว
เข้ามานะ
ซีเข้า
เฮ้ย จะตายห่า ตายโหง
สวย
เอาอันติได้อันติได้แล้วแป๊บนึงนะ พี่บินพี่
ไม่มีของนะไม่มีแฟลชนะ
แชมเบอร์อยู่นั่นปะ
ฝากดูวอเตอร์ฟอลได้ไหม
สองตัวใกล้
ผมจะไปอันติ
มาดิ
เฮ้ย
โหโดนแฟลชมาน้อง
อืม เออในใช้พี่เองพีคพอดีเลย
เนี่ยใช้สองตัว
อ๋อเลยมันอยู่ใกล้เลย
เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว เอ้ยเชี่ยระเบิด
ได้ไหมได้ไหมโอเค
กูเอง ไม่เอาดีกว่า
เอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยซีตันซีตันโคตรแรงอะพี่
ยังไม่ถึงวันเลยแม่งแว้นแล้ว
อ๋อโอ้ยเชี่ยละพี่
สตันโคตรแรง
มันโดนมันโดนรถก่อน
เมนติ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 
ปืนดีกว่า
แล้วบางมันดัน
จะเทก็บอก
Spike planted.
อุ้ยดันทีที
พี่เปล่าเลยพี่เปล่าเลยพี่เปล่า
โอ้ยโอ้โหพี่โดนแฟนน้อง
โอเคพี่สองตัวนะสองตัวมีโค้ชกับเจ็ดอะ
โอ้โห
ไม่เห็นมีเลยอะ
อยู่บ้าน
ระวังซีทีสองตัวนะพี่
บ้านสองตัวอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ตัวนี้ตัวนี้
เออ
เย้
You want to play? Let's play.
ซีไหมเนี่ย
อุ้ย
เอไม่มี
เจ็ดไอ้ระวังออฟเลยนะ
ตีเยอะมาก
โอเค
โดนไป65นะ
พี่เนียนอยู่น้อง
ได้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 แชมเบอร์ได้แชมเบอร์
วางวางวาง
มีปืนปะวะ
มี
น่าจะมีนะ
แฟนดอม
Spike planted.
เปิดตัวนะ
เฮ้ยเจอเขาวิ่งเข้ามาเลยพี่
โอ้ยยิงไม่โดนเลยมัน
สามตัว
จะยิกอะไรก็ไม่รู้ซีที
54 บีด54 บีด
ครบตายแล้วโอ้
โอ้ยโอ้ย
สวยยิงครบเลย
อันนี้มันเกิดใหม่
สู้ยิงมันเอ้ยเฮ้ย
65 65 65
โดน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 
เฮ้ย
มันย่อโอเค
แบบพี่
เอ้ยคือ
เฮียกูโดนมาตั้งแต่วันนั้นแล้วเพื่อนให้กูพอเถอะ
เอ้ยเอ้ยกลับยัง
กลับแล้วกลับแล้ว
กลับแล้ว
เอานะเข้า
ระวังแบ็กซ้าย
เฮ้ยกิมมี่สไปร์
อยู่วอเตอร์ฟอลอยู่วอเตอร์ฟอล
เอ้ยมันเปิดประตู อยู่หน้าบีเอ้ยสองตัวเลยเอ้ยหลังก็มา
หลังมาตัวหนึ่งครบหลังครบหลัง
โอ้ยยิงไม่โดน
ออกมาแล้ววอเตอร์ฟอลมาแล้ว
อุ้ยสองตัวเลย
เปิดประตูอีกแล้วเปิดประตูอีกแล้ว
สองตัวเลยหลังหมดเลยหลังหมดเลยหลังหมดเลย
หลังหมดเลย
One enemy remaining.
ตัวนั้นเดียว
ตัวนั้นเดียวมันได้ยิงหัว
ใช่ไปเนี่ย
เรียบร้อยใครเข้าไปโดนแฮกรหัส
ใครเข้าไปก็แตกอ่ะ
แล้วนายลองดิ
พี่ให้ผมโดนด่าก็พอพี่ถ้าผมไม่มีรหัสเล่นผมก็ไม่ทำอะไร
กิมมี่สไปร์นาว
เราไม่ถือเอาแต่แรกนะ
เปิดประตูมันจะเปิดประตูพี่ฟ้าพี่
ดูซีทีออก
เปิดประตูถอยมันถอยมันถอย
เอ้า
เอา
เอามันสโมกพี่มันสโมกมันสโมกแบบ
โอ้ยสามตัวไม่อีกเอ้ยหมดเลยหมดเลยหมดเลย
Spike down.
เอาแล้วทำไมไอ้กอสไปอ่ะ
สองตัวหมดเลย
One enemy remaining.
หมดเลยหมดเลย
ผมเหลือหนึ่ง
ไม่มีไอ้นี่
รอพีกรอพีกก่อน
มี สโมก เฮ้ย
พี่มาสโมกก่อนผมพี่ผมไม่ได้ทำอะไร
โอ้ยแต่จะยิงได้
จะไปยิงอย่างเดียวเลยเหรอขอไปเลิกได้ปะ
ไม่ชิน
มันตัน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 
ไม่ตายหรอก
ทำไมมันชอบหลุด
เก็บมันติดแล้วโยนปืนปะ
ได้
บีมันบีมันอยู่เอ็น
พี่วิ่งวอลล์ฟอร์นะ
อยู่นี่เยอะแล้วอ่ะ
ผมยิงไงพี่
หรอใช่หรอ
ผมยิงจริงเมื่อกี้ ลองฟังนะโบ
ฝรั่ง
เก็บบอล
อย่างนี้ไม่มาเปิดประตูวะ โอ้ยไอ้เหี้ยชิปมันชอบหลุดเป็นไรเนี่ย
ชิบหาย
ซื้อคีย์บอร์ดใหม่ไปดิสิ
เยอะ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 
เปิดบีเอ้ย
พี่ลอง from A นะโบ
บอทไปไหน
มันอยู่ในไซส์นะ
ก็เห็นเดินกลับก็เลยเก็บ
แตกเหรออ๋อ
ให้มันโยกมา
รอได้เงี้ย
เอาไงดีเนี่ย
ไม่รู้แป๊บนึงนะ
สโมกตรงนี้สโมกตรงนี้ลูกนึงแล้วเข้าบีได้เลย
โหถึงวะน่ะ
เดี๋ยว
พอปะ
ไม่มีแถบอะแถบซ้ายมือเนี่ยใกล้ๆเอา smoke ตรงนี้นะไม่ได้ smoke upper นะ
แฟงตัวนึงแฟงตัวนึง แฟงตัวนึงแฟงตัวนึงโดนกูอีก
30 seconds left.
ลิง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 
โดนตันเอลิง
upper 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 upper
โอ้ยโดนแฟด
เอลิง
ตัวนี้ลิงตัวนี้ลิงตัวลิง
ผมเองพี่
อย่า peek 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 อย่า peek
พี่ว่าไงนะพี่ พี่ว่าไงนะพี่
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวคุณไม่ได้คิวอะไรเนี่ย
เข้าไปอะรู้อยู่นะ
พี่เข้าก่อนเดี๋ยวพี่เข้าก่อนผม
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ไปกลับแล้ว
เก็บรอเก็บมาติดกันรอ
เฮ้ยประตูประตู
เฮ้ย
อยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตูเปิดเปิด
เอาเปิดแล้วโดนตัน
โอ้ตัว
โอ้ยโดนไป
เหลือบีทบีทกับโคบสองตัว
โอ้
ยอะไรของแม่
เหลือโคบไปตัวนึง เข้าซ้ายมาเร็วทุกคน
One enemy remaining.
ไปดีกว่า
ไอ้หำนี่ไม่รู้
ผมเองพี่ตัวเนี้ย
บ้าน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 
เฮ้ยเกือบตาย
โอ้ยเออ ตะกินไม่ดี
มี EP 1ด้วยเนี่ย
เฮ้ย
โดนตัน
อุ้ย
โอ้ย
โดนแฟน
มันวางบอดไว้
ยังยิงหลบแขนไม่เป็นอยู่ โอ้ย
เห็นอะไรอ่ะเฮ้ยสวยโยกได้นะโยกได้นะ
ไป
บีตายสองยูเอสยูซีสองตัว ยูซีสองตัว
โอเคไอตัวนี้น่าอยู่เอนะ
บีตัวนึงอยู่
แล้วกูตื่น
อาจจะแชมเบอร์ด้วยอาจจะแชมเบอร์ด้วย
กูตื่นแล้วไงไอ้สัส
เออ ตื่นแล้ว
เอ้ยขอ
พี่ผมเองพี่
ขอ
นะเดี๋ยวขอโทร IG ไปหา
เอ้ย
เหมือนจะยังไม่ตื่นว่ะ
โอเคหมายถึงใครยังไม่ตื่น หมายถึงใครยังไม่ตื่นพี่
ยังไม่ตื่น
ใครวะ
เล่น17ลาตาย16
เอ้ยอ๋อ อ
อุ้ย
กลับไปละ
ไม่ใช่ขวาเหรอ
เจ
เฮ้ยมันมีเลสด้วยอ่ะมี
ได้เจ็ดได้เจ็ด
เจสด้วยมีเลสด้วย
มีเลสด้วย
เยอะอะ สวย
ระวังตะปูนะ
ลองตะปู
ระวังระวังตะปู
เดี๋ยวไป
ตอนตัน
เอ้ย
เฮ้ยโดนไอ้เอาตัวช็อตตัวช็อต
Waterfall
Waterfall ตัวหนึ่งนะโห
เฮ้ยไม่โดน
Waterfall บี
เฮ้ยใน site ใน site โอ้ยบอด โอ้ยอะไรวะกูไม่เห็นเลยใน site ใน site ครบใน site ครบ
Remaining.
โอ้โห
Waterfall เอ้ย
โอ้ย
โดนที่อะไรบ้างเนี่ย
แล้วก็รอเปิด
ulti มีประโยชน์พี่แต่ผมอ่ะ
โอ้โหแม่ง
โอ้โหสองตัวเลยมันยิงแฟดให้กันเนี่ย
เฮ้ยเอาได้ดิไปดิลงแล้ว บีบีตึง
ผมโดนตามพี่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
พี่
ประตูเปิดดิ
หลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
เหรอ
เอ้า
บีอยู่ใน site
นั่นใครไม่เช็ค
บีอยู่ Waterfall
ใครไม่เช็ค
อ้าวใน site หรือ waterfall
Waterfall ปะ
บี waterfall แล้วพี่
โอ้ยวิ่งหนีพี่อ่ะ
โกหกกันนี่
บ้าน
ไม่โกหกมันอยู่ใน waterfall
เฮ้ยบ้านสองตัว
โอ้สองตัวเลย
โอเค
เอ้ยไปเดินเข้า waterfall บี
พี่ผมไม่ได้อันนี้เหรอ
คุยกันคุยกันคุยกัน
รอเล่นกับบอทนะพี่
มึงต้องช่วยมึงต้องช่วยมึงต้องช่วย
ไม่มี smoke เติมนะ เพื่อนจะโดนยิงฟรี
ไม่มี
ด้วยกันเหรอ
พี่สองตัว
สองตัวสองตัว CT สองตัว
นี่ตัวคัส นี่ โอ้ยอย่างงี้ชนะปะเนี่ย
เอ้ยยังไง ยังไง
ไปโดนดิ้งเมื่อกี้
มันไปไหนวะ
โอ้อยู่ด้วยกัน
โอ้ย
มันนั่งอยู่ข้างบนขอบระวัง
เจอกูไอ้สัตว์กูแค้น
อ้าว
โอ้ย
โอ้โหแย่ละ
เฮียโอ้ย
โอ้ยสามตัวสามตัวสามตัวสามมันวิ่งมาแล้วมันลั่นมาแล้วเนี่ย
ยิงยากยิงเย็นจังวะ
โอ้ยด้านใน
ด้านใน
พี่ระวังหลังพี่อ้อยหลังมา โอ้โหเอ้า
ทุกทาง
โอ้เอก็มีกูจะบ้า
มานี่มามึงอะอีกรอบนึงมา
มันมายิงแฟดให้เพื่อนคนหนึ่งอะ
งั้นเราก็ จัดไปไหมล่ะ
นี่ไง พี่
แม็ก ulti
พี่แม็กเอาออฟไปยิงมัน พี่มีไอ้เกาะนี่เออ
แค่อีกคนหนึ่งยิงแฟนอีกคนหนึ่งยิงหัว
ดี
ยิงก่อนด้วย
เออ ดีดูดิ
อะไร
ทีมเรามีไอโซ่ตั้งนานเหมือนไอตานั้นน่ะกูก็งงพีคตั้งนาน
มีไอโซ่ว่ะ
มันก็ดีแต่คิดอีกรอบ
พี่แม็กพี่จัดไปโชว์ Radiant EP 1
ได้ค่ะ
ก็กูไปบีไงกูรู้ว่าไม่ต้องดัน
มาสตาร์ทนะ เดี๋ยวพี่
อย่าเพิ่ง peek นะผม peek ให้
โอเคโอเค
นี่ไง
พี่
เฮ้ย
อีกตัวหนึ่งโอดิน
เลดเลดเลด
อีกตัว เอาตัวพี่
เอาไปเหรอ
วิ่งไปแล้วกลับบีได้ไหม
โอเคเย้
วิ่งไปอีกตัวนึงวิ่งไปอีกตัวนึง
วิ่งไปไหน
วิ่งไปซีอ่ะ
เฮ้ยใครเปิดเนี่ย
อยู่บ้าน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 นั้นตรงนี้นะ
One enemy remaining.
เฮีย
โคตรคมอ่ะเฮ้ยใช่มึงคนเดียวเพื่อนมานี่มานี่มานี่
มาดิกูได้เสมออ่ะ
เฮีย
ผมเองพี่
นะตอนเนี้ย
เฮ้ยระวังแฟงนะโบ
เออดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ไปไหนวะไอ้เฮียเนี่ย
เดี๋ยวผมหา
ไอ้แว่น มันเอมันชอบเล่นเอนี่ตอนนี้
ไอแว่นมันรอผู้โชคดีหนึ่งคนอยู่เปล่า
กูเองแหละ
เดี๋ยวพี่แฟนให้
ว่าไงพี่
น่าจะแฟงแหละ ไม่ใช่มากู้เหรอ
ไม่หรอก
อ๋อนี่เนาะ
เจอ
พี่ผมเองพี่
โอ้ยนี่ไงกูคิดถูกที่โยนให้รู้งี้กูน่าจะคิด
ทำไมไม่ให้พี่เขาเล่นแต่แรกวะเฮีย
เออก็กูถึงบอกไงทำไมกูคิดไม่ได้ตั้งแต่แรก
Give me spike give me spike
อีกแล้วเหรอ
นี่มาพี่
ปืนมาปืน
แล้วต้องไปซีไหม
เดี๋ยวผมมาติ ระวังออกนะ
พี่ขอ
ใกล้ใกล้ใกล้
พี่
เดินเลยได้ปะ
มีตัวนึงนี่ใช่ปะมีตัวนึงนี่
เข้าเลยเข้าเลยแดน
ในบีตัวนึงบีในบี
สองตัวกลางสองตัวกลาง
ได้บี
เฮ้ยโอ้โหสามกลาง
มีอีกตัวมีอีกตัวมีแชมเบอร์
เออพี่ฟ้าดูแฟงให้หน่อยนะผมวาง
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
โอเคโอเค
เออ
นี่รวมกันได้40นะ
เอ
ไม่ตลก
แดนลับเบิล
ระวังเอนะระวังเอนะ
สองตัวสามตัว
มา
เยอะโคตรเลยอ่ะ
ไปเลย
พี่จะไม่ทิ้งบีใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวรอ
ให้พี่ไปป้อมนะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ปาระเบิด
ผมไปนะ
วาง
ได้พี่เฮ้ยเอาดีพี่
เข้ายัง
ยัง
ไซส์เหมือนจะเข้าเลยอุ้ยไอ้เฮียแม่งวันเวกูพ่อมันโอ้ยบอดอ่ะ
โอเคแพนไปเอแพนเอบอลหลุดนะ
เอาโดนได้ไงอ่ะมีเจสในไซส์ด้วย
เฮ้ยซีทีเอ้า
เจสในไซส์
เฮ้ยเจ back site เจ back site เจ back site อยู่ในช่องไหนตรงเนี้ย
ทีทีทีในไซส์กับที
One enemy remaining.
ตัวนี้ในไซส์ตัวนี้ในไซส์
ตัว
โอ้ยโดนดูด
โดนแฟด
ครบ
มันยิงขัด
ครบอยู่ใน site
ระวัง
ถ้าโยกไปสิมันไม่ควันนะเอาปะอยู่ใน site เลยอะ
ตายเอ้าผมตาย
ไปดิ
เข้าได้นะผมว่า
จัดไป
เดี๋ยววอล
แฟดให้ก่อนแฟดให้ก่อน
ลองซ้ายนะ
น้องตัน
โดนตัน
back site อะ
เลยข้างบนเลยข้างบน
ดับตัวนึงดับตัวนึงรอก่อนรอก่อนโดนควัน
เอ้ย
สแตร์สแตร์สแตร์
ดับตาย
อ้าว
สแตร์ตัวนึง
เฮ้ย drop รอดได้นะพี่
One enemy remaining.
ดับตายแล้วดับตายแล้ว
เล็งสเตย์อยู่พีคเดับเบิลพีคเลย
ข้างบนเหรอหรือว่าตรงไหน
ไม่รู้อ่ะได้ยินเสียง
อย่าพีคอย่าพีคอย่าพีค
ผมเองพี่ผมเองพี่